ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านายพีรวัฒน์ โมชัย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านลิ้นฟ้า ได้รับบรรจุการแต่งตั้งเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2541 อายุ 24 ปี ภูมิลำเนา บ้านคำบอน ตำบลหัวโทน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา ปีการศึกษา 2558 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาล อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีการศึกษา 2563 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาลัยการฝึกหัดครู มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร กรุงเทพมหานคร ประวัติการทำงาน ปีการศึกษา 2563 เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดนครนายก เมื่อวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ได้รับบรรจุแต่งตั้งเข้าดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านลิ้นฟ้า ตำบลบ้านดู่ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 2 การปฏิบัติการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มงานวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่การสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 กิจกรรมชุมนุม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และกิจกรรมส่งเสริมวิชาการ กลุ่มงานงบประมาณ หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ กลุ่มงานบุคคล ครูเวรประจำวันศุกร์ ครูเวรรักษาการประจำสถานที่ราชการตามที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มบริหารงานทั่วไป หัวหน้าบริหารงานทั่วไป และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อม ถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ยึดมั่นในหลักศีลธรรม และคุณธรรมทางพระพุทธศาสนา ในการช่วยเหลือผู้อื่น รักษาวินัยที่เป็นข้อห้าม และข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ 2. คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น การทำบุญ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา งานต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าอบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพดี เหมาะกับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านทางช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ การเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการในหลายๆ ด้าน เช่น เกี่ยวกับเทคโนโลยีของการเรียนรู้ และสภาพเศรษฐกิจ สังคมการเมืองของไทยและนานาชาติ เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดี โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ เต็มกำลังความสามารถ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละทั้งเวลา แรงกาย และทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิต และปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมทุกครั้งในกิจกรรมการเรียนการสอน ไม่เบียดบังเวลาราชการไปทำธุรกิจอื่นใด ปฏิบัติงานต่างๆที่โรงเรียนมอบหมาย ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเอง ในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการในกิจกรรมชุมนุม โดยใช้ชุดกิจกรรม เรื่อง อาหารพาเพลิน ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการใช้จ่ายเงินให้เหมาะสม เช่น การแบ่งเงินเป็นส่วนๆ และเหลือไว้ออม การใช้หลักเหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆ และการมีภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันสื่อ เป็นผู้ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผน การสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อการสอน จัดทำกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ฝึกการคิดวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับราชการ เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อผู้เรียนและสังคม
ขอรอนะ ขอรอนะ23กับ46 46เป็นคำตอบที่ถูกต้องเอาเลขอะไรฮะ เอาเลขอะไรนะ12ฮะใครมีแล้วลงไปเลย คอรนนะฮะคอรน
6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ให้สังคมมองวิชาชีพในทางที่ไม่ดี และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานไม่หวังผลประโยชน์ และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้ แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ตามที่ต้องการ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริม สนับสนุนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และการประเมินผลการเรียนรู้ 2. การบริหารการจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบ เรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรม งานเดี่ยว และงานกลุ่ม ตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือ ติดตาม และประเมินผลผู้เรียนในด้านการเรียน และการปรับพฤติกรรม เช่น การเยี่ยมบ้าน การแนะแนว และการประชุมผู้ปกครอง เป็นต้น โดยมีการอบรม คุณธรรม จริยธรรม ในทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และปลูกฝังเรื่องการออม การทำความดี และการทำบันทึกรักการอ่าน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับแวดวงเพื่อนร่วมวิชาชีพครู ตลอดจนสร้างเครือข่ายวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร 5. งานกิจกรรม ตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ได้แก่ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าพัสดุ หัวหน้างานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านลิ้นฟ้า ด้วยความซื่อตรง สุจริต ตรงต่อเวลา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ วิชาคณิตศาสตร์ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อโปรแกรม Microsoft PowerPoint สื่อเว็บไซต์ ช่วยสอนออนไลน์ เป็นต้น จึงช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องความถนัดและความต้องการของผู้เรียน และนอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังนำวิธีการสอนเผยแพร่ลงบน YouTube ของตัวเอง ที่ใช้ชื่อว่าครูวัด เพื่อเป็นประโยชน์แก่นักเรียนต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณครับ